สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่หลังอ่านพอดแคสต์นะคะ พอดแคสต์ที่จะมารีวิวหนังสือควรอ่านก่อนอายุ 30 ทั้ง 100 เล่ม เราจะเลือกหนังสือที่น่าสนใจมารีวิวให้ฟังกันเป็นประจำนะคะ แล้วในวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวหนังสือวิธีพูดกับคนเพื่อรับมือหรือโต้กลับทุกสถานการณ์พูด และไม่ให้เสียเปรียบหรือตกเป็นรองใครโดยใช้ศิลปะทังฟูค่ะ ทังฟูเนี่ยคือศิลปะการต่อสู้ภายในใจ เวลาที่เราต้องรับมือกับสถานการณ์ที่ถูกทำร้ายด้วยคำพูด เพื่อลดอาการบาดเจ็บของทั้งตัวเราและคู่สนทนา คำว่าทังฟูเนี่ยค่ะ เลียนแบบมาจากคำว่ากังฟู ซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้ของประเทศจีน ที่เน้นการพัฒนาจากภายใน และมีจุดประสงค์เพื่อลดอาการบาดเจ็บจากการถูกจู่โจมจากคู่ต่อสู้ค่ะ ทังฟูเนี่ยเป็นศิลปะการต่อสู้ที่เกิดภายในจิตใจเช่นกันนะคะ โดยพัฒนาขึ้นเพื่อปลดชนวนความขัดแย้ง ขจัดอารมณ์ขุ่นเคือง ลดแรงปะทะ และหันเหความสนใจไปจากสิ่งที่ถูกจู่โจมอยู่ ทังฟูจึงเหมือนเป็นปรัชญาสำคัญในการดำเนินชีวิตค่ะ เพราะว่าเมื่อเรามีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ย ก็ย่อมมีโอกาสที่จะได้เจอกับสถานการณ์ขัดแย้ง วิธีการสื่อสารของเราจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ เพราะว่ามันอาจจะช่วยสร้างความสัมพันธ์อันดีกับทุกคน ทั้งในเวลางานและนอกเวลางานได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ศิลปะทังฟูยังอาจช่วยให้เกิดความร่วมมือหรือลดความขัดแย้ง ลดความโกรธภายในจิตใจ ทำให้เรารู้สึกมีเมตตาต่อผู้อื่น แม้ว่าเราจะถูกกระทำไม่ดีด้วยก็ตาม สุดท้ายแล้วเนี่ย ทังฟูอาจเป็นศิลปะที่ช่วยให้เรามีความสุข แล้วก็สงบมากขึ้นจากปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น หนังสือศิลปะทังฟูเล่มนี้นะคะ เขียนขึ้นโดยคุณแซมฮอนค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการพูด และเป็นคนที่เคยจัดอบรมให้กับองค์กรชั้นนำมากมายนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยจะรวบรวมเทคนิคดีๆ ที่สะท้อนปรัชญาของทังฟูอยู่ตลอดเล่มเลยค่ะ แม้หนังสือจะตีพิมพ์มานานมากแล้วนะคะ แต่ว่าเนื้อเรื่องยังทันสมัยอยู่ เพราะว่าตราบใดที่เรายังมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนะเนาะ ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่เจอสถานการณ์ที่รับมือได้ยาก ทังฟูจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่เสมอค่ะ ก็เลยตัดสินใจหยิบหนังสือเล่มนี้มาเล่าให้ฟังกันนะคะ และยิ่งในชีวิตที่คนเร่งรีบกันมากขึ้นอย่างทุกวันนี้ค่ะ หลายคนหัวร้อนง่าย เจอคนพูดไม่ดีมาก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ถ้าเราได้เรียนรู้วิธีพูดที่จะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ได้เนี่ย ก็อาจจะช่วยบรรเทาความหัวร้อนลงได้เช่นกันค่ะ จริงๆแล้วหลายเทคนิคของศิลปะทังฟูก็เป็นเรื่องที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยล้วนอยากให้เกิดการปรองดองและสร้างสัมพันธ์อันดีกับคนอื่น แต่หลายครั้งเราก็ขาดสติทำทุกอย่างไปตามอารมณ์ค่ะ แล้วก็หลายๆครั้งเหมือนกันเราก็มีคำพูดแย่ๆที่เราปล่อยออกไปทำให้สถานการณ์โดยรวมแย่ลงไปอีกด้วย และสุดท้ายคนที่โดนผลลัพธ์นั้นเต็มๆอะค่ะก็เป็นเราเอง เพราะพอมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ของเรากับใครอีกคนเนี่ย เรานั่นเองนั่นแหละที่จะเป็นฝ่ายทุกข์ใจ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ การได้อ่านหนังสือทังฟูติดไว้เนี่ยจึงเป็นเครื่องเตือนความจำชั้นดีว่าเราควรมีสติและเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสมในแต่ละสถานการณ์ เพื่อบรรเทาความแรงปะทะ และทำให้สถานการณ์ยากๆเนี่ยได้คลี่คลายค่ะ ซึ่งหลังอ่านแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นหนังสือที่เขียนสนุกมากค่ะ เป็นคู่มือ How to วิธีการพูดที่เล่าได้อย่างน่าสนใจ และมีบทสรุปเป็นคำแนะนำที่นำไปใช้ได้จริง หนังสือเล่มนี้นะคะจะแบ่งออกเป็นบทๆอ่านเข้าใจง่าย แล้วก็มีคำคมโดนใจแทรกอยู่ตลอดเล่มเลย และมีการเปรียบเทียบการใช้คำพูดที่แตกต่างกันใน2สถานการณ์ให้เห็นชัดเจนว่าการใช้คำพูดที่แตกต่างกันเนี่ยมันนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ เป็นหนังสือคลาสสิกด้านเทคนิคการพูดที่เขียนได้เข้าใจง่ายค่ะ แล้วก็นำไปใช้ได้จริง โดยส่วนตัวนะคะ รู้สึกว่าอ่านแล้วสนุกกว่า How to Win Friends and Influence People มากนะคะ ทั้งๆที่เป็นหนังสือหมวดเดียวกัน และมีเรื่องน่าสนใจมากกว่าหนังสือแปลญี่ปุ่นอีกหลายเล่ม ยังไงก็ต้องไปหาตามเก็บไว้นะคะเล่มนี้ ค่ะ แล้วก็อยากจะขอยก 10 เทคนิคของศิลปะทังฟูที่ชอบในเล่มนี้มาฝากกันนะคะ เทคนิคที่1นะคะ เลือกจะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่น ศิลปะทังฟูเนี่ยมีพื้นฐานอยู่ที่เรื่องของการฝึกตนให้เป็นผู้มีเมตตาและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เพราะศิลปะทังฟูเชื่อว่าการเลือกที่ปฏิบัติต่อคนที่มีพฤติกรรมไม่ดีด้วยความเห็นอกเห็นใจ แทนการตอบโต้กลับด้วยความขุ่นเคืองเนี่ยจะช่วยเปลี่ยนศัตรูมาเป็นมิตร และจะทำให้เกิดความรู้สึกดีกันทั้งสองฝ่ายค่ะ เทคนิคที่2 คุยกับคนผ่านปัญหาของเขาค่ะ ลองนำวิธีการของนักบำบัดมาใช้ค่ะ เพื่อช่วยให้คนที่กำลังทุกข์อยู่รู้สึกดีขึ้น สิ่งแรกคือนักบำบัดจะไม่บอกให้คนไข้เนี่ยเลิกคิดสิ่งนั้น หรือให้ความเห็นของเขาลงไปในเรื่องของคนไข้ค่ะ แต่นักบำบัดเนี่ยจะพยายามถามคำถามคนไข้ ให้เล่าเรื่องออกมาให้ได้มากที่สุด และพยายามสะท้อนคำพูดของคนไข้ในรูปแบบของเขาเอง เพื่อให้เกิดความชัดเจนมากขึ้น เช่นนะคะ คนไข้พูดว่าผมไม่มีเพื่อนเลย นักบำบัดก็จะพูดว่าคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีเพื่อนเลย เขาจะไม่พูดว่าไม่หรอกคุณมีเพื่อนอยู่แล้วนะ สิ่งนี้นะคะคือเทคนิคการสะท้อนซึ่งช่วยให้อีกฝ่ายเนี่ยได้ลองคิดไตร่ตรองและเข้าใจถึงสิ่งรบกวนจิตใจของตัวเอง การใช้ความเห็นอกเห็นใจเนี่ยจะช่วยให้อีกฝ่ายสามารถปลดปล่อยความเครียดในจิตใจออกมา อีกฝ่ายจะรู้สึกว่ามีคนเข้าใจตัวเอง และจะค่อยๆหาทางคลี่คลายปัญหานั้นด้วยตนเองค่ะ 3. ใช้เทคนิค AAA จัดการกับการร้องเรียนค่ะ เมื่อมีคนมาร้องเรียนหรือโวยวายกับสิ่งที่ตัวเองไม่พอใจเนี่ย เราอาจจะลองใช้เทคนิค AAA ดูค่ะ เพื่อทำให้อีกฝ่ายสงบลงได้บ้าง A แรกนะคะก็คือ agree แสดงความเห็นด้วยว่าอีกฝ่ายพูดถูก A ที่ 2 ค่ะ apologize ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมา A ที่ 3 คือ act ลงมือแก้ไขค่ะ สิ่งสำคัญคือจงอย่าไปอธิบายว่าทำไมถึงเกิดความผิดพลาดขึ้น เพราะนั่นจะยิ่งทำให้อีกฝ่ายเนี่ยไม่พอใจเข้าไปใหญ่ค่ะ ตัวอย่างสถานการณ์นะคะ เช่น ในกรณีที่คนไข้เดินมาโวยวายใส่เจ้าหน้าที่ที่นัดหมอไว้แล้วเลทนะคะ A แรก agree เราต้องเห็นด้วยว่าเขาพูดถูก เขาได้นัดหมอไว้ตอนบ่ายสาม A ที่ 2 ค่ะ apologize คือขอโทษที่หมอมาช้า เพราะว่าหมอติดเคสผ่าตัดอยู่ 3 ค่ะ act ลงมือแก้ไขโดยการโทรไปสอบถามว่าหมอใกล้เสร็จหรือยัง แล้วขอบคุณคนไข้ที่อดทนรอค่ะ เทคนิคที่ 4 หลีกเลี่ยงการพูดเกินจริง คำพูดที่เกินจริงนะคะ จะทำให้เกิดการตอบกลับแบบเกินจริงเช่นกัน ตัวอย่างคำพูดเกินจริง เช่น คำว่าทุกครั้ง ทั้งหมด ประจำ ไม่มีใครเลย เป็นต้นนะคะ เรื่องนี้มักเกิดขึ้นเวลาที่เราไม่พอใจกับการกระทำของอีกฝ่าย และพยายามต่อว่า เช่น แม่อาจบอกลูกว่า ลูกลืมให้อาหารแมวเป็นประจำเลย ลูกอยากให้แมวตายหรือยังไง การพูดลักษณะนี้ค่ะ เป็นการพูดที่เกินจริงไปมาก และอาจทำให้อีกฝ่ายโกรธและโต้กลับอย่างรุนแรงได้ เราจึงควรใช้คำพูดให้เจาะจงและระบุให้ชัดเจน พร้อมทั้งถามหาสาเหตุ เช่น ลูกลืมให้อาหารแมวเป็นครั้งที่3แล้วนะ พอบอกได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น นอกจากจะเป็นการป้องกันการโต้กลับอย่างรุนแรงจากอีกฝ่ายแล้วอะค่ะ ยังเป็นการถามหาสาเหตุของความผิดพลาดที่เกิดขึ้นอีกด้วย หรือถ้ามีคนมาต่อว่าเราแรงๆ แบบใช้คำพูดเกินจริงแบบนี้ค่ะ เช่น ทำไมเธอสกปรกอย่างนี้ เธอไม่เคยทำความสะอาดห้องเลยหรือไง เราอาจจะใช้วิธีการตอบเป็นการทวนคำถามที่เกินจริงนั้นนะคะ เช่น ฉันไม่เคยทำความสะอาดห้องเลยจริงหรือ แล้วก็เลิกคิ้วกลับไปค่ะ อีกฝ่ายก็จะได้ตระหนักว่าตัวเองพูดเกินจริงไป และมีการอธิบายด้วยเหตุผลและข้อเท็จจริงตามมาค่ะ เทคนิคที่ 5 นะคะ สร้างความน่าสนใจด้วยเทคนิค LLL เทคนิคนี้นะคะ เป็นเทคนิคที่ช่วยทำให้เรากลายเป็นผู้ฟังที่ดีมากขึ้น เราควรเพิ่มความสนใจในเรื่องที่ผู้พูดกำลังพูดอยู่ โดยเทคนิค LLL เนี้ยค่ะ อาจช่วยกระตุ้นความสนใจของเราได้ L แรกค่ะ คือ look การมองคู่สนทนา อย่าทำอย่างอื่นไปด้วยในระหว่างที่เราฟังค่ะ 2. Lift เลิกคิ้ว สบตาคู่สนทนา และแสดงสีหน้าที่บ่งบอกความสนใจ เราอาจจะแสดงความสงสัยออกมาเพื่อบอกให้อีกฝ่ายรู้ว่าเรากำลังสนใจที่คุณพูดอยู่นะ L ที่ 3 ค่ะ Lean โน้มตัวไปข้างหน้า และแสดงท่าทางว่าเราอยู่ที่นี่เพื่อฟังอีกฝ่าย เทคนิคที่ 6 ค่ะ กฎการประชุม 3 ข้อที่น่านำไปใช้ ในหลาย ๆ ครั้งค่ะ การประชุมมักเสียเวลาเปล่า และก็ไม่ได้อะไร และมีการพูดออกนอกเรื่อง หรือโต้แย้งกันอย่างไม่จบไม่สิ้นนะคะ การกำหนดกฎการประชุมขึ้นมาเนี่ยจะช่วยให้ทุกฝ่ายบรรลุจุดประสงค์ได้ง่ายขึ้นค่ะ กฎข้อแรกนะคะก็คือพูดได้ทีละคน ประธานที่ประชุมเนี่ยค่ะต้องพยายามไม่ปล่อยให้มีการพูดแทรกและโต้เถียง อาจจะใช้วิธีผายมือไปที่คนที่กำลังพูดค่ะ แล้วบอกให้หยุดรอจนกว่าทุกคนพร้อมที่จะฟังผู้พูด กฎข้อที่ 2 ค่ะ ผู้เข้าประชุมสามารถพูดได้ 1 ครั้งต่อ 1 วาระการประชุม เป็นการป้องกันนะคะ ไม่ให้คนใดคนหนึ่งครอบงำการประชุม และช่วยให้ได้ฟังความเห็นของคนอื่นๆ ที่อาจจะขี้อายไม่ค่อยกล้ายกมือด้วยค่ะ กฎการประชุมข้อที่ 3 นะคะ พูดได้ครั้งละไม่เกิน 2 นาที เพื่อให้การประชุมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และป้องกันการพูดเยิ่นเย้อนอกเรื่องไร้สาระค่ะ เทคนิคที่ 7 ให้ทางเลือกและปล่อยให้เขาตัดสินใจ ในสถานการณ์ที่เราต้องเจอกับความท้าทายในการตัดสินใจ และเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผู้อื่น จงหลีกเลี่ยงที่จะยื่นข้อเสนอเพียงด้านเดียว เพียงแบบเดียว และหลีกเลี่ยงการทำเหมือนว่าเราได้ตัดสินใจเลือกทางนั้นไปแล้วนะคะ เพราะถ้าเรายื่นแค่ทางออกเดียวเนี่ย คนที่เกี่ยวข้องหรือได้รับผลกระทบมักจะต่อต้านเราเสมอ นั่นก็เพราะเขาไม่ได้เป็นคนตัดสินใจทางเลือกนั้นด้วยตัวเอง ดังนั้นนะคะ เราต้องให้เป็นทางเลือกและปล่อยให้เขาตัดสินใจเอง วิธีที่แนะนำก็คือการนำเสนอทางเลือก2ทางค่ะ พูดข้อดีข้อเสียของทั้ง2ทาง แล้วก็ให้เขาตัดสินใจเอง ในที่ประชุมนะคะ ก็อย่ายื่นการแก้ปัญหาเพียงอย่างเดียว ให้เตรียมทางเลือกไว้2ทาง และปล่อยให้คนในห้องประชุมอะค่ะเลือกกันต่อเอง หรือถ้าเป็นตอนเสนอขายสินค้าก็ให้ลูกค้าเลือก2อันค่ะ แล้วถามว่าชอบอันไหนมากกว่ากัน ถ้าจะเลื่อนวันนัดก็อย่าไปเสนอแค่เวลาเดียวค่ะ ให้เสนอไป2วันเวลา และให้อีกฝ่ายเป็นฝ่ายเลือกตัดสินใจ ถ้าจะต้องยกเลิกตั๋วคอนเสิร์ต ก็ถามลูกค้าว่าสนใจจะรับเป็นเงินคืนไป หรือจะเอาเป็นคอนเสิร์ตในรอบถัดไปแทนเป็นต้นค่ะ โดยสรุปแล้ววิธีนี้นะคะทำให้คนที่เกี่ยวข้องชอบมากกว่า เพราะว่าเขาได้เป็นคนตัดสินใจเอง เทคนิคที่ 8 ค่ะ ใช้หลักการโน้มน้าว 5 ประการ เวลาจะโน้มน้าวใครเนี่ยให้ทำตามในสิ่งที่เราต้องการ เราต้องมีทริค 5 ขั้นตอนง่ายๆดังนี้ค่ะ ข้อแรกค่ะ เข้าสู่สถานการณ์นั้นด้วยความคาดหวังในทางบวก เพราะการมองโลกในแง่ลบไม่เคยทำให้ใครชนะในสนามรบค่ะ ข้อ 2 ค่ะ คาดการณ์และพูดถึงสิ่งที่เขาจะโต้แย้ง คาดการณ์ไว้ก่อนว่าอีกฝ่ายอาจจะบอกปฏิเสธ และเตรียมข้อเสนอทางออกจากคำปฏิเสธนั้นไว้ค่ะ 3. จงลำดับขั้นตอนและให้ตัวอย่างในแต่ละขั้นตอน จะช่วยให้ผู้ฟังเห็นภาพตามได้ง่าย และช่วยจดจำประเด็นข้อมูลได้ดีมากขึ้นด้วยค่ะ 4. ทำให้เขาได้ความต้องการของเขา และใช้ภาษาเดียวกับเขา หลีกเลี่ยงที่จะบอกว่าผม ฉัน คิดว่า แต่ให้เน้นไปที่ประโยชน์ที่อีกฝ่ายจะได้รับค่ะ ถ้าเขาทำตามข้อแนะนำของเรา 5. โน้มน้าวพวกเขาให้ลองใช้ความคิดของคุณ หลีกเลี่ยงการกดดันหรือบีบบังคับ เพราะไม่มีใครชอบที่จะถูกบีบบังคับค่ะ แต่ให้ใช้วิธีการบอกเล่า อธิบาย และตั้งคำถามเพื่อให้อีกฝ่ายเนี่ยเห็นภาพเดียวกับเรา ถ้าเขามองเห็นภาพเดียวกับเรา โดยไม่ถูกบังคับ พวกเขาก็จะไม่ต่อต้าน และจะกระตือรือร้นที่จะทำตามภาพที่เห็นค่ะ เทคนิคที่ 9 อย่าพาใครหรือเรื่องไม่ดีอะไรกลับบ้าน ให้ทิ้งไว้ตรงนั้นซะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เรื่องของพยาบาลสาวคนหนึ่งค่ะ วันหนึ่งเธอเข้าห้องผ่าตัดร่วมกับหมอนิสัยแย่คนหนึ่งค่ะ หมอคนนั้นเนี่ยตำหนิเธออย่างรุนแรงเลยต่อหน้าเพื่อนร่วมงานหลายคน และเยาะเย้ยเธอทั้งๆที่เธอเพียงแค่ส่งมีดให้หมอช้าเพียงเล็กน้อยแค่นั้นนะคะ พยาบาลสาวคนนั้นเนี่ยเก็บเอาเรื่องนี้กลับไปที่บ้าน เธอหัวเสียมากระหว่างการนั่งรถกลับบ้าน และพอถึงบ้านเนี่ยก็กระแทกประตูตู้เย็นอย่างรุนแรง และยังระบายเรื่องนี้ออกมาอีกต่อหน้าสามีของเธอนะคะ สามีจึงเตือนสติเธอกลับคืนมาว่า สรุปแล้วใครกันแน่ที่ทำให้เธอประสาทเสีย หมอในห้องผ่าตัดเมื่อตอนเช้าวันนั้น หรือตัวเธอเอง แท้จริงแล้วอะค่ะ ตัวพยาบาลสาวเองอะอาจเป็นคนอนุญาตให้หมอนั่งรถกลับมาด้วย อนุญาตให้หมอเข้าบ้าน อนุญาตให้หมอมานั่งร่วมโต๊ะทานข้าวด้วยกัน ทั้งๆที่จริงๆแล้วอะหมออาจจะลืมเรื่องนี้ไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วด้วยซ้ำ ดังนั้นแล้วอะค่ะ หลายครั้งตัวเราเองนั่นแหละที่ยินยอมให้คนแย่ๆกลับเข้ามานั่งทานข้าวเย็นกับเรา จงจำไว้ว่าไม่มีใครทำอะไรเราได้ ถ้าหากเราไม่ยินยอม อย่าพาคนที่ทำให้เราอารมณ์เสียกลับมาบ้านเลย ทิ้งเขาไว้ที่ตรงนั้นซะ เหมือนที่ต่อมาพยาบาลสาวคนนั้นนะคะ ก็เลือกที่จะทิ้งหมอนิสัยแย่คนนั้นไว้ที่โรงพยาบาล เทคนิคสุดท้ายค่ะ เทคนิคที่ 10 คือ จงตื่นขึ้นมาเพื่อรับรู้ความน่าพิศวง เราต้องรู้จักรักษาพลังบวกของเราเข้าไว้นะคะ เพราะมันส่งผลอย่างมากต่ออารมณ์ของเราและการรับมือสถานการณ์ยากๆ มีหลายวิธีที่จะช่วยฝึกให้เราเป็นคนคิดบวกค่ะ เราอาจจะซื้อปฏิทินสวยๆ มาติดไว้บนผนัง เราอาจตื่นแต่เช้าแล้วออกไปเดินรับแสงแดด เราอาจเขียนเรื่องดีๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างมื้อเช้า ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องขำขันเล็กๆ แต่ก็ทำให้เรายิ้มได้เมื่อเราได้จดบันทึกลงไป เราอาจเขียนบันทึกแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์ที่ได้ดู และอาจบันทึกความรู้สึกดีๆที่ได้รับแสงแดดอ่อนๆ เทคนิคข้อนี้นะคะ เขาก็บอกว่าจงหมั่นใช้เวลา 10 นาทีของทุกวัน จดเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน เราต้องหมั่นเพิ่มพลังบวก เพื่อชดเชยเรื่องราวไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นที่เราต้องแบกรับเอาไว้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็น 10 เทคนิคที่อยากจะเอามาแชร์กันที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ค่ะ ก็ทุกคนลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ มีประโยชน์มากๆ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆกันต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ